เมียนมาและความขัดแย้งทางชาติพันธุ์อันยาวนานเป็นอย่างไร มาหาคำตอบนี้พร้อมกันกับ THE LECTURE Podcast หากเราจะมองเมียนมาผ่านประวัติศาสตร์ เราคงจะแบ่งออกได้ทั้งหมด สาม ยุคง่ายๆครับ คือ หนึ่ง ยุคจักรวรรดิ สอง ยุคที่ปกครองโดยอังกฤษ และ สาม ยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เมียนมาหรือว่าพม่าครับ เป็นอีกชาติหนึ่งที่เรียกได้ว่ามีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ผ่านการปกครองมาแล้วหลากหลายรูปแบบ มีทั้งศึกสงคราม ทั้งในและนอกประเทศ และที่มาแห่งการเปลี่ยนแปลง อะไรต่อมีอะไรอีกมากมายและน่าสนใจน่าตื่นเต้นมากครับ สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ ประเทศพม่านั้นไม่ได้รวมตัวกันกลมเกลียวเป็นพม่า แต่แบ่งออกได้เป็นทั้งหมด เจ็ด รัฐ เจ็ด ภาค เพียงแต่ว่ามีชนชาติพม่ามากที่สุด จากแผนที่ครับเราจะพบว่าชนชาติพม่าปกครองในพื้นที่เขตตะนาวศรี เขตย่างกุ้ง เขตพะโค เขตอิทรวดี เขตมะกาว เขตมันดาเลย์ และสุดท้ายครับเขตสกาย มีเพียงพื้นที่ที่กล่าวมาตรงนี้เท่านั้นครับ ที่ชนชาติพม่าปกครองอยู่ได้ นอกเหนือจากนั้นครับเป็นพื้นที่ของรัฐต่างๆ ที่ปกครองโดยกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆที่ไม่ใช่ชาวพม่า ได้แก่ ตอนเหนือครับ รัฐคะชิน รัฐฉาน รัฐกะยา รัฐกะเหรี่ยง รัฐมอญ รัฐชิน และรัฐยะไข่ หลายคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ครับอาจจะถามว่าแล้วรัฐต่างๆ เหล่านี้นั้นชาติพันธุ์ต่างๆ เหล่านี้ ขัดแย้งกันกับพม่าตั้งแต่เมื่อไหร่ ถึงลากยาวมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ ต้องบอกเลยอย่างนี้นะครับว่ารัฐต่างๆ เหล่านี้นั้นขัดแย้งกันมายาวนานตั้งแต่สมัยพม่ายังคงเป็นจักรวรรดิอยู่ จุดเริ่มต้นของเมียนมาหรือว่าพม่านะครับ กษัตริย์ที่เรียกได้ว่าเป็นทำให้พม่านั้นเป็นปึกแผ่น คือพระเจ้าอโนรธามังช่อ แห่งอาณาจักรพุกาม เริ่มต้นในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันสี่สิบสี่ หรือว่าพุทธศักราชที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ห้าสิบเอ็ด ปีครับก่อนที่จะเกิดสงครามครูเสดครั้งที่หนึ่งในยุโรป พุกามครับเป็นอาณาจักรที่เรียกได้ว่ามีความยิ่งใหญ่อย่างมาก กินพื้นที่รัฐต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรัฐคชิน รัฐฉาน รัฐชิน รัฐยะข่ายเป็นต้นนะครับ แต่สุดท้ายครับพุกามที่ยิ่งใหญ่นี้ก็มีอายุได้เพียง สองร้อยเจ็ด ปีเท่านั้น โดยเพราะตั้งแต่ปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด เป็นต้นมาครับ พุกามถูกโจมตีโดยกองทัพใหญ่อย่างจีน โดยกุบไลข่าน ต่อมาครับในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม ก็เป็นยุคของอาณาจักรมะยีนไซ อาณาจักรปี้นยะ ในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม ถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ หากเทียบกับประวัติศาสตร์ไทยของอาณาจักรอยุธยาของไทยแล้วนะครับ อยุธยานั้นได้สถาปนาในช่วงเวลาใกล้เคียงกันนี้อีกด้วย อาณาจักรสะไกในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันสา ร้อยหกสิบสี่ อังวะในปี หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า อาณาจักรแปร ในคริสตศักราชที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง หงสาวดีใน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตองอูครับ ในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ สถาปนาโดยพระเจ้าเมงจิโย ตองอูครับ แยกตัวออกมาจากอังวะในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ และในรัชกาลถัดมาจากพระเจ้าเมงจิโย คือพระเจ้าตะเบงชเวตี้ ตองอูในยุคสมัยของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ครับ ขยายความยิ่งใหญ่ จากเมืองหลวงที่อยู่ที่หงสาครับ บุกโจมตีพระโค อังวะ ยักษ์ข่าย แปล และมอตมะ และพระเจ้าตะเบงชเวตี้ครับ ก็เริ่มทำสงครามกับอาณาจักรอยุธยาเป็นครั้งแรกอีกด้วย รัชกาลต่อมาครับ บุเรงนอง หรือว่าพระเจ้าบุเรงนองนะครับ หลายคนคุ้นชื่อและคุ้นหูของพระเจ้าบุเรงนองกันอย่างมาก ครองราชย์ในปีพศสองพันเก้าสิบสี่ พระเจ้าบุเรงนองครับ พิชิตและขยายอาณาเขตพม่าไปที่ล้านนา ล้านช้าง บางคนอาจจะงงอยู่นะครับว่าล้านนาล้านช้าง เคยได้ยินชื่อแต่ไม่รู้ว่าขอบเขตขอบข่ายของอาณาจักรอยู่ที่ไหนบ้าง ล้านนาครับอยู่บริเวณทางตอนเหนือของประเทศไทย ถ้าอยู่ในปัจจุบันครับก็จะเป็นจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงรายหรือว่าแพร่เป็นต้นนะครับ ล้านช้างจะอยู่แถบประเทศลาว และบริเวณตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยนะครับ สืบเนื่องแบบนี้เรื่อยมาครับ อาณาจักรตองอู จนสุดท้ายครับตองอูก็หมดสิ้นอำนาจลงในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ทำให้ต่อมาครับ ราชวงศ์โก้นบองที่นำโดยพระเจ้าอลองพญา ก่อนหน้านี้ครับพระเจ้าอลองพญาได้สั่งสมกำลังแบบลับๆ รอวันที่จะสถาปนาโก้นบองอยู่แล้ว และสุดท้ายครับพระเจ้าอลองพญาก็สถาปนาตนขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์โก้นบองแห่งพม่าในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง หรือว่าพศสองพันสองร้อยเก้าสิบห้า เทียบกับประวัติศาสตร์ยุโรปครับจะอยู่ในช่วงการปฏิวัติอุตสาหกรรม และต่อมาในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ก็มีการปฏิวัติอเมริกา จะสังเกตได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าการพัฒนาของสองฝั่งมีความพัฒนาที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เอาละครับ อย่างไรก็ตามเรามาว่ากันต่อถึงราชวงศ์โก้นบอง หลังจากที่พระเจ้าอลองพญาครับสถาปนาโก้นบองในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ไปแล้ว หลังจากนั้น เจ็ด ปีครับ พระเจ้าอลองพญาก็ได้สวรรคต และสืบเนื่องต่อเป็นพระเจ้ามังล่อและพระเจ้ามังระ ต่อมาในปีพศสองพันสามร้อยหก ครับ พระเจ้ามังระก็ได้โจมตีกรุงศรีอยุธยา และทำให้ต่อมากรุงศรีอยุธยาได้แตกในปีพศสองพั พันสามร้อยสิบ ทำให้โก้นบองครับปกครองพม่าเรื่อยมา โดยมีชาติพันธุ์อื่นๆอีกเจ็ดชาติพันธุ์ถูกปกครองอยู่ ถึงแม้นะครับว่าไม่อยากจะอยู่ใต้การปกครองของพม่า แต่ก็จำเป็นที่จะต้องอยู่ใต้การปกครอง ระยะเวลาครับได้ผ่านพ้นไปอย่างเข้าปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด หรือว่าตรงกับคริสตศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ราชวงศ์ก้นบองก็สูญสิ้นอำนาจลง แต่การสูญสิ้นอำนาจของก้นบองครับต่างจากราชวงศ์อื่นๆ เพราะครั้งนี้ครับมีชาติยุโรปเข้ามาเกี่ยวข้อง และชาตินั้นคืออังกฤษหรือว่าจักรวรรดิบริเตน ในเวลาก่อนหน้านั้นครับ อังกฤษได้ยึดครองอินเดียมาเป็นระยะเวลานานมากอยู่แล้ว ตั้งแต่ปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด เป็นระยะเวลาที่ยาวนานเกือบ สามสิบ ปีครับที่อังกฤษศึกษาภูมิศาสตร์และภูมิลักษณะทางการปกครอง และรวมถึงความสามารถทางการสงครามของโก้นบอง อีกทั้งอังกฤษครับยังได้รับการช่วยเหลือจากกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่เรียกได้ว่าถูกพม่ากดขี่มาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน แน่นอนครับ สุดท้ายโก้นบองก็ได้พ่ายแพ้ให้กับจักรวรรดิบริเตนที่นำโดย British East India Company โดยสงครามระหว่างพม่ากับอังกฤษครับได้ก่อกำเนิดขึ้นครั้งแรกในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก บริเวณที่พื้นที่อังวะ บุกต่อที่รัฐชินและรัฐยะข่ายตามลำดับ และต่อมาครับบริเตนก็ได้บุกยึดตะนาวศรีในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง ครับอังกฤษก็ได้บุกยึดครองพื้นที่ตอนในของพม่าไม่ว่าจะเป็นตองอู พักโค หงสา หรือว่าย่างกุ้ง ทำให้พม่าครับต้องย้ายเมืองหลวงขึ้นไปตอนเหนือเรื่อยๆ สุดท้ายครับก็ไปไปปักหลักอยู่ที่มันดาเลย์ และพม่าก็หมดสิ้นอำนาจลงในที่สุด โดยพระเจ้าสีปอครับแห่งราชวงศ์ก้วนบองเป็นกษัตริย์องค์สุดท้าย และพม่าครับก็กลายเป็นหนึ่งในชาติอาณานิคมของอังกฤษในที่สุด ในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก หรือว่าพุทธศักราชที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ตรงกันครับกับรัชสมัยของสมเด็จพระจุลจอมเกล้า ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า แห่งราชวงศ์จักรีของสยาม และใน episode ต่อไปครับ เราจะมาว่ากันว่า British Burma ตกไปเป็นของบริเตนแล้ว รัฐต่างๆในกลุ่มชาติพันธุ์มีบทบาทและอำนาจต่อไปอย่างไร ในบริบทของพม่า ที่ไม่ได้มีชนชาติพม่าปกครองอีกต่อไป ใน episode ที่แล้วครับ เราพูดกันถึงว่าพม่าถูกยึดโดยจักรวรรดิบริเตน ทำให้หมดสิ้นอำนาจในยุคราชวงศ์ไปแล้ว แต่สิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องยากสำหรับอังกฤษครับคือการปกครอง อังกฤษครับมีทหารอยู่จำนวนหนึ่ง หากเทียบกับประชากรชาวพม่าแล้ว เรียกได้ว่าไม่พอต่อการปกครองอย่างแน่นอน อังกฤษครับรู้ดีว่าเจ็ดรัฐเจ็ดภาคนั้นไม่ได้ลงรอยกับพม่ากันอยู่แล้ว เป็นระยะเวลาที่ยาวนาน อังกฤษครับในเวลานั้นนำโดยสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย จึงใช้วิธีการปกครองที่เรียกกันต่อมาว่าแบ่งแยกและปกครอง หลายคนที่ฟังอยู่ในตอนนี้ครับ อาจจะพออนุมานกันได้แล้วว่าหมายถึงอะไร แน่นอนครับ กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เหล่านี้นั้น ไม่ได้พอใจในพม่า อังกฤษจึงนำกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้ขึ้นมาเป็นชนชั้นปกครอง โดยเฉพาะชาวฉานหรือว่าชาวไทยใหญ่ ชาวเคเรน หรือว่ากะเหรี่ยงนั่นแหละครับ แน่นอนครับ กลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้คงจะเห็นดีเห็นงามไปกับบริติชอยู่แล้ว ที่จะได้ขึ้นมาเป็นชนชั้นปกครองพม่าบ้าง กลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้ครับ หลายคนมีความรู้ ความสามารถ หลายคนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรี เป็นเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงต่างๆ หรือว่าเจ้าหน้าที่ปกครอง และถ้าถามว่าพระเจ้าสีปอ กษัตริย์องค์สุดท้ายของพม่า ตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้ว อังกฤษครับได้กลุ่มตัวพระเจ้าสีปอไปอยู่ที่อินเดีย หนึ่งในชาติอาณานิคมของจักรวรรดิบริเตน และสุดท้ายครับท่านก็สวรรคตในปีพุทธศักราชที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด และสืบเนื่องการปกครองแบบนี้ครับยาวนานจวบจนสงครามโลกครั้งที่สอง ก่อนหน้าที่จะมีมหาวิบัติสงครามครั้งใหญ่เกิดขึ้นในเอเชียครับ ดินแดนอาทิตย์อุทัยอย่างญี่ปุ่น รู้ดีครับว่าเอเชียหากไม่มีชาติใดที่กล้าผงาดกับฝรั่งขาว พวกชาวเอเชียทั้งหมดครับคงจะต้องตกเป็นอาณานิคมของพวกฝรั่งขาวอย่างแน่นอน ทำให้ต่อมาครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ญี่ปุ่นก็ได้ถือว่าเป็นการประกาศแสนยานุภาพให้กับฝรั่งขาวอย่างรัสเซีย ที่ณเวลานั้นนำโดยพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สอง ทำสงครามทางเรือกับกองทัพญี่ปุ่นในสงครามที่มีชื่อว่ายุทธนาวีที่ช่องแคบซิชิมา ต่อมาครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ญี่ปุ่นก็ได้สำแดงแสนยานุภาพอีกครั้ง กับกองทัพใหญ่อย่างจีนทำให้จีนครับต้องเสียดินแดนทางตอนเหนือให้กับญี่ปุ่นไป ฟังมาถึงตรงนี้แล้วครับท่านผู้ชมคิดว่าเป้าหมายต่อไปของญี่ปุ่นคือที่ไหน แน่นอนครับเหล่าชาติอาณานิคมต่างๆของพวกฝรั่งขาวไม่ว่าจะเป็นเมียนมา ลาว กัมพูชา เวียดนาม และอีกหลายๆชาติในเอเชียครับ ดังนั้นแล้วครับเราจะกลับกันไปที่เมียนมา ชนชาติพม่าเองครับเห็นดังนั้นรู้อยู่แล้วครับว่านี่คือทางออกของพม่าอย่างแน่นอน ที่ในเวลานั้นถูกปกครองโดยชนเผ่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรือว่าชาติพันธุ์ใกล้เคียงก็ตาม แต่ฝั่งญี่ปุ่นครับก็ไม่ได้ต่างกัน จักรวรรดิญี่ปุ่นทราบดีถึงการมีอยู่ของสหรัฐอเมริกา ชาติที่คอยดูแลและหนุนหลังชาติฝ่ายสัมพันธมิตร ดังนั้นแล้วการที่ญี่ปุ่นจะยกทัพไปประชิดชายแดนและกราดยิงแลกชีวิตกันนั้น เห็นทีว่าญี่ปุ่นคงจะพ่ายแพ้อย่างแน่นอน ญี่ปุ่นครับทราบดีว่าในเวลานี้จะต้องแทรกซึมที่ใคร บุคคล สามสิบ คนชาวพม่าที่ต้องการที่จะให้อังกฤษปลดแอกชาติตนเอง แต่ดูเหมือนว่าอังกฤษคงจะไม่มีทีท่าที่จะปลดแอกพม่าอย่างแน่นอน บุคคล สามสิบ คนครับ ซึ่งในเวลาต่อมาจะมีความสำคัญกับพม่าและสหภาพเมียนมาอย่างมาก อาทิเช่น องซาน อูนุ สามสิบ บุคคลกู้ชาติแผ่นดินพม่าครับ ทำหน้าที่แทรกซึม เป็นสาย ไขความลับของบริติชเบอร์มา ให้กับญี่ปุ่น ทำให้ในเวลานี้ครับเราจะเรียกได้ว่า สามสิบ บุคคลนี้ทำงานให้แก่ชาติญี่ปุ่นอย่างเต็มที่ ทำให้ในเวลาต่อมาครับ เจ็ด ธันวาคม ปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ญี่ปุ่นครับได้เปิดฉากโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ของสหรัฐอเมริกาแบบสายฟ้าแลบ และในเวลาต่อมาไม่นานครับ แปด ธันวาคม ผ่านไปเพียงวันเดียว ญี่ปุ่นครับก็ยกพลขึ้นบกที่เอเชียรวมถึงประเทศไทยด้วย ซึ่งในเวลานั้นประเทศไทยนำโดยจอมพลป.พิบูลสงคราม กองทัพญี่ปุ่นครับได้ขอให้รัฐบาลไทยเปิดทางให้กองทัพญี่ปุ่นเดินทางผ่านไทยและไปโจมตีบริติชเบอร์มาของอังกฤษ แต่อย่างที่เราหลายคนพอจะทราบกันดีครับ ประเทศไทยไม่ได้แค่ให้ญี่ปุ่นผ่านเท่านั้น แต่ประเทศไทยร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพญี่ปุ่นเลย ส่วนสาเหตุนะครับเราจะค่อยมาว่ากันในเรื่องตอนสงครามโลกกับภูมิลักษณะทางสงครามของประเทศไทย ญี่ปุ่นครับเมื่อมีทางผ่านไปที่พม่าแล้ว สมทบกับกองทัพของอองซานที่เตรียมรอท่าอยู่ณบริเวณชายแดนไทยพม่าทำให้ระหว่างเริ่มต้นสงครามโลกครั้งที่สองนี้ครับ บริติชเบอร์มาถูกแบ่งแยกเป็นสองกลุ่มอำนาจได้แก่ กลุ่มที่หนึ่งครับกลุ่มชาวพม่า กับอองซานโดยมีจักรวรรดิญี่ปุ่นเป็นคนหนุนหลัง และกลุ่มที่สองครับคือกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งเจ็ด กับจักรวรรดิอังกฤษ และสหรัฐอเมริกาคอยหนุนหลังอยู่ แต่กระนั้นครับก็เป็นระยะเวลาอันยาวนานอยู่หลายปีที่มีเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันในพื้นที่ของบริติชเบอร์มาจวบจนในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สองครับอย่างที่เราทราบกันดีญี่ปุ่นรวมถึงฝ่ายอักษะดูท่าจะพ่ายแพ้แล้ว ดังนั้นครับพม่าจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปลีกตัวออกจากญี่ปุ่นและดูเหมือนว่าตอนนี้ชาวพม่าจะพ่ายแพ้กับความพยายามที่จะปลดแอกชาติตนเองจากอังกฤษ แต่โชคยังเข้าข้างครับเมื่อวิลตันเชอร์ชิลนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ ที่ในเวลานั้นเรียกได้ว่าเป็นวีรบุรุษสงครามของอังกฤษ ที่นำฝ่ายสัมพันธมิตรชนะนาซีเยอรมันได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดกับตาลปัตรครับ วิลตันเชอร์ชิลแพ้การเลือกตั้งในสมัยถัดมา ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของอังกฤษจึงเป็นของแคเมน แอตลี นโยบายและทิศทางการบริหารงานในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของแคเมน แอตลีครับแตกต่างจากเชอร์ชิลอย่างสิ้นเชิงครับแอตลีไม่ต้องการสงครามอีกต่อไป แน่นอนครับชาวอังกฤษส่วนใหญ่ก็เห็นดังนั้น อีกทั้งแอตลียังเน้นนโยบายทางเศรษฐกิจ การทูตและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การกดขี่และรักษาอาณานิคมนั้นแอตลีไม่ต้องการอีกต่อไปแล้วครับเพราะนอกจากจะเสียเงินเสียดุลยภาพทางเศรษฐกิจแล้วยังจะเป็นการสร้างศัตรูโดยใช่เหตุอีกด้วย ทำให้ต่อมาครับมีการปลดปล่อยอินเดีย และกลายมาเป็นประเทศอินเดียที่ไม่ได้อยู่ภายใต้ British East India Company อีกต่อไป และแน่นอนครับ พม่าก็คงจะถูกปลดปล่อยเป็นอิสระในเวลาต่อมาด้วย แต่ทว่าการปลดปล่อยอินเดียแตกต่างจากการปลดปล่อยพม่าอย่างสิ้นเชิง เพราะพม่าครับมีกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลาย อีกทั้งกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้ก็ติดอาวุธเสียด้วย เรียกได้ว่าเป็นกองทัพขนาดใหญ่ และหากปล่อยไปดื้อๆคงจะมีสงครามระหว่างกันอย่างแน่นอน แต่เมื่อญี่ปุ่นครับได้ออกไปจากพม่าอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้ว กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ก็มีความพยายามที่จะตีตื้นเสมอกับกองทัพพม่า แต่อย่างไรก็ตามครับกองทัพพม่าก็เอาอยู่อยู่แล้ว เพราะว่ามีกองทัพที่ใหญ่ อีกทั้งในเวลานี้ครับก็ดูเหมือนว่าอังกฤษจะไม่ได้ช่วยเหลือกลุ่มชาติพันธุ์สักเท่าไหร่แล้ว เพราะด้วยอังกฤษมีแผนที่จะปลดปล่อยเหล่าอาณานิคม ที่ในเวลานี้นำโดยนโยบายของแคมแมนแอดลีดังนั้นเราจะกล่าวได้ว่าในเวลานี้ครับ คนที่พอจะมีอำนาจและบารมีมากที่สุดในพม่า คงจะหนีไม่พ้นนายพลองซานทำให้ครับลอร์ดลุยส์บอสแบทเทอร์ผู้บัญชาการสูงสุด ทหารกองผสมในเอเชียอาคเนย์ติดต่อกับสำนักนายกรัฐมนตรีของอังกฤษครับ และกล่าวว่าอังกฤษควรที่จะคุยกับชายที่มีชื่อว่านายพลองซาน เพื่อจะปลดปล่อยพม่าออกจากบริติชอย่างที่เรียนไปครับ ทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ รู้กันอยู่แล้วว่านายพลองซานและแคมแมนแอรีทราบดีว่าพม่ามีปัญหา เจ็ดรัฐ เจ็ดชาติพันธุ์ หากอังกฤษปล่อยไปครับ คงจะต้องรบกันอย่างแน่นอน เพื่อแย่งชิงอำนาจ ทำให้สุดท้ายครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด อังกฤษกับนายพลองซานที่เป็นตัวแทนจากรัฐพม่า จัดงานประชุมเพื่อประชุมกับอีกเจ็ดรัฐ เพื่อให้เข้าใจว่าเราจะหาทางออกร่วมกันอย่างสันติที่สุด การประชุมครั้งนี้ครับ ประชุมที่ปางหลวง รัฐฉาน ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยไปตามครรลองที่วางไว้นะครับ แต่ในการประชุมครั้งนี้มีบางรัฐที่ไม่มาเข้าร่วม อาทิเช่น รัฐกะเหรี่ยง ใจความสำคัญบางช่วงบางตอนของการประชุมดังว่า หากรัฐทั้งเจ็ดรัฐ ไม่อยากอยู่ต่อกับสหภาพพม่า ก็สามารถออกได้ในช่วงระยะเวลา สิบ ปี ในเวลาต่อมาครับ หลังจากที่มีการประชุมที่ปางหลวง พม่าก็ได้มีการเลือกตั้งเป็นครั้งแรก แน่นอนครับ หลายคนคงจะอนุมานกันอยู่แล้วว่า พรรคไหนที่จะชนะ พรรคของนายพลองซานได้เป็นรัฐบาล ส่วนประมุขของรัฐครับ คือพระเจ้าดำศึก เจ้าฟ้าแห่งรัฐฉาน แต่ต่อมาไม่นานครับ ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นายพลองซานถูกลอบสังหาร ขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เจ้าหน้าที่ปกครองรวมถึงอังกฤษครับ พลิกหาบุคคลที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ แต่อย่างที่ทราบครับ ไม่เจอ เพราะในเวลานั้นต่างคนก็ต่างพร้อมที่จะสังหารกันอยู่แล้ว แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ บุคคลสำคัญเสียชีวิตกระทันหัน แต่ประเทศก็ยังจะต้องเดินต่อไป อู้นูครับ ได้เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนต่อไป และจวบจนเวลานี้ครับ รัฐกะเหรี่ยงก็ไม่ยอมที่จะอยู่กับสหภาพพม่า ถึงแม้ว่าเวลานี้จะไม่มีนายพลองซานอีกแล้ว แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่านายพลองซานอยู่หรือไม่ ประเด็นอยู่ที่ว่ารัฐกะเหรี่ยงต้องการที่จะเป็นประเทศของตัวเอง โดยไม่ขึ้นตรงกับสหภาพพม่าทำให้ระยะเวลา สิบ ปีครับ เป็นระยะเวลา สิบ ปีแห่งสงคราม ระหว่างรัฐบาลกลางของพม่ากับชาติพันธุ์กะเหรี่ยงอยู่บ่อยครั้ง จนสุดท้ายครับสิงหาคม ปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซอบาอุจี ผู้นำรัฐกะเหรี่ยง ถูกลอบโจมตีเสียชีวิต และนี่ครับ คือเหตุการณ์ที่ยิ่งทำให้รัฐกะเหรี่ยงขุ่นข้องหมองใจกับรัฐพม่า อูนูครับ นายกรัฐมนตรีชาวพม่า มีนายพลอยู่คนหนึ่งที่เรียกได้ว่าไว้เนื้อเชื่อใจเป็นอย่างมาก และเป็นหนึ่งใน สามสิบ คนที่กู้ชาติพม่าอีกด้วย นายพลผู้นั้นครับ มีนามว่านายพลเนวิน แต่เมื่อพม่าครับตกอยู่ในสถานภาพเว้นว่างจากนายกรัฐมนตรี ในยุคเปลี่ยนผ่านสมัยการเลือกตั้ง นายพลเนวินครับ ก็ได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการแทน แต่กระนั้นครับ นายพลเนวินก็ได้ใช้อำนาจรวมศูนย์อำนาจเข้าไว้ที่พม่า และจับตัวประธานาธิบดีเจ้าคำศึกแห่งรัฐฉาน จำคุกและฆ่าลูกชายของเขา และนายพลเนวินก็ได้ทำการรัฐประหารอูนุ และขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีทหารในมีนาคม ปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เวลานี้ครับ รัฐต่างๆ รู้แล้วว่าพม่าต้องการที่จะรวมอำนาจ และรัฐต่างๆเหล่านี้นั้น ก็คงจะไม่ได้มีผืนดินแผ่นดินอยู่อีกต่อไป ทำให้พม่าในเวลานี้ มีศัตรูทั้งหมด เจ็ด รัฐอีกครั้งหนึ่ง เนวินครับครอบครองอำนาจยาวนาน ยี่สิบเจ็ด ปี จวบจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ก็มีการประท้วงครั้งใหญ่ให้นายพลเนวินลงจากตำแหน่ง สุดท้ายครับนายพลเนวินก็ลงจากตำแหน่ง แต่มอบอำนาจนายกรัฐมนตรีให้แก่นายพลอาวุโสซอมอง นายพลซอมองครับได้มอบอำนาจอธิปไตยกลับคืนสู่ชาวพม่าอีกครั้ง มีการจัดการเลือกตั้ง และเปลี่ยนชื่อพม่าเป็นสหภาพเมียนมาในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า การเลือกตั้งครั้งนี้ครับ พรรค เอ็น แอล ดี ของนางองซานซูจี ชนะการเลือกตั้ง เมียนมา ในยุคนายกองซานซูจี ชาติพันธุ์ต่างๆครับ มีปัญหากันน้อยลง และคลี่คลายความตึงเครียดกันมากขึ้น กลุ่มชาติพันธุ์เริ่มหันมาสนใจทางเศรษฐกิจ การเมือง และสังคม ดูเหมือนว่าสถานการณ์ในพม่านั้นจะดีขึ้นตามลำดับ แต่สุดท้ายครับในกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาไม่นานนี้ นางองซานซูจีถูกรัฐประหาร ยึดอำนาจอธิปไตยจากประชาชนชาวพม่าอีกครั้ง โดยนายพลมินอองไลน์ และสถานการณ์ความตึงเครียดในพม่าก็กลับกลายเป็นดังเดิม และดูท่าจะยังไม่มีความสงบในเร็ววันอีกด้วย และทั้งหมดนี้ครับคือภาพรวมประวัติศาสตร์ ภูมิลักษณะทางรัฐศาสตร์ของสหภาพเมียนมา และเช่นเคยครับ หากท่านผู้ชมรับชมหรือรับฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ขอคนละหนึ่งไลค์และหนึ่งกดติดตามครับ เพื่อตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้และสาระดีๆจาก The Lecture Podcast สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ